สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีกันย์นะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง step แล้วก็เวลาต่อจากนี้นะ มนขอดูนิดนึงว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ Judgment นะคะหนึ่งเหรียญ Seven of Pentacles Knight of Swords ห้าถ้วย Justice นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกนึกถึงได้ถึงพลังงานอะไรที่เป็นพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆได้ มันมีเรื่องของการคิด การวนเวียน แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเสียดาย เสียใจ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ น่าจะอยู่ใน step ที่ตัดสินใจอะไรได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ประมาณนี้นะคะคุณจะใช้เหตุผลในการพิจารณาตัดสินใจหรืออยู่ในภาวะของการที่จะต้องตัดสินใจกับเรื่องบางเรื่องกับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ อยู่ใน way อยู่ใน step ที่ต้อง take action ใดๆนะคะ แล้วก็มนคิดว่าเร็วๆนี้คุณน่าจะมีโอกาสอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ที่หยิบยื่นมานะจ๊ะ เออ เป็นไปได้ มันมีเรื่องของพลังงานอัศวินถือดาบนะ เหมือนว่าคุณลุยมากๆ กับเป้าหมายกับอะไรที่เราต้องเดินหน้าหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องไปต่อในอนาคตของตัวเราเองนะคะ ประมาณนี้เลย มันเป็นเรื่องของพลังงานความตัดสินใจ การลุย การที่ไม่ได้ยอมแพ้ต่อปัญหาหรืออุปสรรคใด ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็พร้อมจะไปต่อ มันมีในเรื่องของความแฟร์นะคะ มีในเรื่องของความยุติธรรมที่จะก่อเกิดขึ้นด้วย ทีนี้ทิศทางแล้วก็พลังงานในช่วง step เวลานี้นะ มนคิดว่ามันคงไปใน way ของการที่คุณจะได้ learning ได้เรียนรู้กับเรื่องราวบางเรื่อง กับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไพ่มีขึ้น Seven of Pentacles นะคะ ฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะได้ learning มันมีโอกาสที่คุณจะได้ไปต่อ กับเส้นทางอะไรใด ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ แล้วก็มันเป็นแนวทางนะคะที่เรารู้สึกว่า เหมือนมันมีอะไรให้เราได้ฟันฝ่าอีกมากมาย มีอะไรให้เราได้พร้อมลุย พร้อมที่จะไปต่อได้อย่างจริง ๆ ประมาณนี้ ใน way ตรงนี้นะคะ แล้วก็มนคิดว่ามันจะมีเรื่องของการหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างแหละที่ตัวคุณจะได้รับนะ ประมาณนี้เลย การเรียนรู้ การ healing การฟื้นฟู บางคนก็อาจจะมีพลังงานเก่าๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขา คนที่เขารู้สึกเสียดายเสียใจในตัวคุณประมาณนี้ ไปดูกันว่าพลังงานของคนที่เขากำลังเสียดายคุณอยู่ เขาเป็นใครนะคะ ไปดูกันเลย Two of Wands เก้าไม้เท้า สามเหรียญ Temperance สามดาบ ก็น่าจะเป็นคนที่เขาต้องการกับแบบอยู่ในกระบวนการการ healing การเยียวยาพลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจนะคะ มันมีพลังงานที่เป็นอย่างเก้าไม้เท้าเนี่ยมนมองว่าเฮ้ยมันเป็นการมีการส่องการประเมินการดูแนวโน้มใน step ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่แล้วหรือเปล่าประมาณนี้มนว่าคนที่เขาส่องคุณคนที่เขาจับตาดูคุณประเมินดูคุณเนี่ยนะก็คือคนที่เขากำลังจะเข้ามาหรือกำลังรู้สึกเสียดายเสียใจในตัวคุณนะคะรู้สึกเสียดายตัวคุณเนี่ยมันมีเหมือนพลังงานการเป็น partner นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของมุมมองเนาะทัศนคติอะไรต่างๆ มันอาจจะมีการสอดคล้องสอดรับกับคุณได้ในการเรื่องของการแบบการใช้ชีวิตความ matching นะคะ รวมถึงไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ก็อาจจะมีการแบบไปร่วมกันในทิศทางเดียวกันกับคุณได้ประมาณนี้เลยใน step นี้ใน way นี้มนคิดว่ามีเกณฑ์ของการได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ Temperance ชีวิตเขาในช่วงนี้น่าจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เปลี่ยนงาน เปลี่ยนย้ายบ้าน ย้ายคอนโด ย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าปรับเปลี่ยนลักษณะงาน หรือมีการปรับอะไรใดๆในชีวิตนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันไปใน way ที่ดียิ่งขึ้นเนาะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อใจละกัน ในช่วง step นี้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันน่าจะเป็นการต่อเนื่องต่อยอดไปได้เนาะแล้วก็มี way ของการที่เราจะได้พัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่าง ในชีวิตของเราด้วย เออ แล้วก็เขาอะดูเหมือนแบบอยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าพูดคุย จับเข่าคุยกับประเด็นอะไรที่มีเนาะในช่วง way หรือ take step ก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลย โอเคทุกคนทีนี้เราจะไปดูลัคนาราศีของคนคนนี้หน่อยนะคะว่า เขาจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรค่ะ มีชาวมังกรนะคะ กันย์ มีน แล้วก็ราศีตุลเนาะประมาณนี้ ไปดูนิดนึงว่าไพ่อยากบอกอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะ ไพ่มีขึ้น Hierophant นะคะ พูดถึงในเรื่องของการปล่อยวาง The Hangman Six of Swords นะคะ Queen of Wands แล้วก็มีแปดถ้วยขึ้นมา การเดินหันหลังออกจากบางเรื่องหรือว่าการเดินหันหลังออกจากบางสถานการณ์นะคะ มันเป็นในเรื่องของการ move on การเดินหน้าการไปต่อกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การ move on ไปข้างหน้านะคะ หรือว่า step ที่มันดูแบบนิ่งขึ้นเนาะกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ คือมนรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณ plan ที่คุณตั้งใจเอาไว้หรือว่าเขาจะ take action อะไรใด ๆ ก็ตามมันน่าจะมีความล่าช้ามากกว่าที่คุณคิด เออ มันเป็นเหมือนกับ step ของการที่ มันจะไม่ได้แบบเป็นการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หรือเห็นอกเห็นใจกันมี moment ที่มันแบบได้ต่อยอดพัฒนาไปได้เร็วขนาดนั้น มันจะค่อนข้างใช้เวลาสำหรับพลังงานที่ขึ้นตรงนี้นะมนรู้สึกว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ หรือว่ามันช้ากว่า plan กว่าเป้าหมายที่ตั้งใจไว้เนาะประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางมันจะเป็นเหมือนกับการเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีความ toxic นะคะ หรือว่ามันมีทิศทางการที่ได้เดินไปข้างหน้า มันจะมีการวางกับปัญหาได้ วางกับสถานการณ์บางอย่างได้ด้วย ไม่ทำให้เราแบบเกิดความเครียด เกิดความกดดันมากจนเกินไป ประมาณนี้เลยเนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะเรารู้สึกว่า เออคุณมี passion ในการที่จะก้าวเดินอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราเดินหน้าตาม passion ในการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะ คุณก็มีเส้นทางที่ดีรอคอยคุณอยู่แน่นะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ